สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมกราคมปี 2565 ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้นะคะ ช่วงระยะนี้นะคะ ตั้งแต่ปลายปี 2564 มาแล้ว จะดียาวๆต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางเดือนมกราคมเลยนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่คุณเบาใจได้ เพราะว่าด้วยมุมของดวงดาวนะคะ ที่ไปโคจรอยู่ในภพสุภะ ทั้งดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ แล้วก็ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่สุขกายสบายใจได้ค่ะ ยังมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกล เดินทางบ่อยมากขึ้นด้วย และในช่วงนี้นะคะ ดาวลาภะดาวโชคลาภก็ยังโคจรให้คุณให้ผลอยู่ในเรือนการงาน ก็ถือว่าในทุกๆเรื่องนะคะ ที่คุณตั้งใจทำทุกการกระทำของคุณยังมีเกณฑ์ความสำเร็จเข้ามา แต่เอาละค่ะ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมไปแล้ว ชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเริ่มมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้าง อาจจะติดขัดในบางเรื่อง เพราะว่าทั้งดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธนะคะ ดาวสองดวงนี้เขาจะโคจรถอยกลับเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งเป็นภพมรณะของดวงชะตานะคะ ดังนั้นปัญหาเก่าๆเรื่องเดิมๆ อาจจะวนเวียนกลับมาสร้างความเหนื่อยใจให้กับคุณก็ได้ บางครั้งนะคะ บางคนอาจจะไปเจอศัตรูแล้วก็ต้องไปเจอกับคนที่เราไม่ชอบก็ได้ แต่เอาละค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความพึงพอใจ เมื่อเริ่มโคจรพักถอยหลังนะคะ เราจะได้กลับไปทบทวนสร้างบททดสอบที่เกี่ยวกับความรัก และก็รู้จักคุณค่าของตัวเองนะคะ รวมไปถึงย้อนกลับไปทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ ความมั่นคงหรือการเงินก็ได้ และรอบนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณได้ถอยหลังอยู่ในภพมรณะ มรณะก็หมายถึงการจบสิ้นการเปลี่ยนแปลง การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ และก็รอบนี้นะคะ ดวงดาวถอยหลังมาพร้อมกับดาวการเงิน หมายความว่าคุณจะได้รับโอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเงินที่ผ่านมา เช่น สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดมันไม่โอเคเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงชีวิต ก็แปลว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้ทบทวนปรับปรุงเปลี่ยนวิธีการที่จะหาเงินหาทองในรูปแบบใหม่ หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เราฟุ่มเฟือยจนเกินไปจนเก็บเงินไม่อยู่ จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะได้ไปวางแผนทางการเงินของคุณนะคะ ให้มันดีขึ้น หลายคนนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงของความรักการเงินแบบไม่คาดคิดเข้ามา แต่ทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระยะนี้นะคะ มักจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นนะคะ เพราะว่าพอเดี๋ยวดาวเขากลับมาเดินหน้าได้ปกติ ดวงดาวก็จะย้ายเข้าสู่เรือนสุภะอีกรอบ สุภะก็คือความสุขความเจริญความสมหวังนะคะ และดาวศุกร์เมื่อโคจรอยู่ในราศีธนูมีตำแหน่งทางดวงดาวที่เรียกว่ามหาจักรค่ะ เอาละค่ะ ชาวราศีพฤษภคะครึ่งเดือนหลังไปแล้ว อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเหนื่อยพอสมควร อาจจะต้องไปทำบางอย่างที่มันฝืนใจตัวเอง แต่คุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ และข้อดีมากๆก็คือ คุณจะโชคดีเรื่องของการที่เข้าไปแข่งขันการประมูลการสอบ และการเอาชนะอุปสรรคศัตรูได้ ศุกร์เป็นมหาจักรนะคะ เหนื่อยแล้วรวยสู้แล้วสำเร็จนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ส่วนด้านการงานนะคะ ดาวพฤหัสยังโคจรอยู่ในเรือนการงานของคุณ ก็จะส่งผลในเรื่องของภาระหน้าที่การงานต่างๆ ที่คุณรับผิดชอบอยู่ ยังจะอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังกับงานกับธุรกิจรวมไปถึงการเรียนการศึกษาที่มากขึ้นด้วย หลายคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกอยากย้ายงานเปลี่ยนงาน หรือว่าอยากจะไปลงทุนทำธุรกิจ ถ้าคุณได้วางแผนเปิดกิจการหรือว่าคิดมานานแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เหมาะมากนะคะ กับการที่ไปเริ่มต้นลงทุน ใช้จังหวะเวลานี้ในการสร้างทำได้เลย เพราะว่าดาวศุกร์ในมรณะนะคะ ก็แปลว่าเราจะมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นด้วยนะคะ พระเกศที่กุมลัคนาอยู่ก็จะส่งพลังงานให้กับดาวการงานของคุณด้วยนะคะ ส่งผลให้คุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์ทั้งในเรื่องของตัวเองแล้วก็ในเรื่องของงานแม่นยำมากเลยค่ะ ในบางคนนะคะ คุณจะมีความวุ่นวายอยู่ในเรื่องของภาระการงานนะคะ หลายคนจะได้เข้าไปช่วยเหลือช่วยงานคนอื่นก็ได้ งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับทางไกลงานต่างประเทศงานออนไลน์จะเป็นสิ่งที่สร้างเงินสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะคะ ให้กับเจ้าชะตา ผู้ใหญ่ก็ยังช่วยเหลือนะคะ เรื่องการงานดี ภาพรวมการงานนะคะ ก็ยังถือว่ามีความก้าวหน้านะคะ ชาวราศีพฤษภแต่ถ้าใครนะคะที่เป็นเจ้านายอยู่ช่วงเดือนนี้ก็ต้องระวังลูกน้องลาออกนะคะ หรือว่าลูกน้องเด็กๆบริวารสร้างปัญหาให้ด้วยนะคะ ในระยะนี้ ส่วนด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ก่อนวันที่ 12 มกราคมนะคะ การเงินถือว่าอยู่ในจุดที่ลื่นไหล ใช้จ่ายอย่างมีความสุข และก็ยังมีโอกาสได้เงินจากทางไกลด้วย มีโชคดีเกี่ยวกับเงินทองแล้วก็รายได้เข้ามา แต่พอหลังวันที่ 12 มกราคมไปแล้วนะคะ ดาวการเงินจะถอยหลังโคจรกลับเข้าสู่มรณะ ดังนั้นภาระค่าใช้จ่ายมันจะมีเข้ามามากขึ้น บางคนก็หมดไปกับค่าหมอค่ายา ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ หรืออาจต้องไปจ่ายเงินค่าประกันภัยต่างๆ แล้วก็ต้องระวังเรื่องของทรัพย์สินที่อาจเสียหายสูญหายด้วยนะคะ แต่ในอีกประเด็นนะคะ ดาวพุธไปอยู่ในมรณะก็อาจจะแปลว่าบางคนคุณอาจจะมีโอกาสได้เงินมรดกเงินประกันภัย หรือว่าเงินที่ลงทุนไปนานแล้ว อาจจะได้ผลตอบแทนกลับเข้ามา เงินเก่าๆที่ไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้รับในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าเดือนมกราคมยังพอมีลุ้นอยู่นะคะ โชคลาภก็มาจากที่ทำงานนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง พยายามซื้อสลากซื้อลอตเตอรี่บริเวณใกล้ที่ทำงาน ใช้เลขที่เกี่ยวกับที่ทำงาน จะเป็นเลขนำโชคของคุณในเดือนมกราคมนี้นะคะ ภาพรวมการเงินต้นเดือนการเงินหมุนเวียนดีนะคะ ชาวราศีพฤษภแต่อาจจะติดขัดสะดุดบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ ส่วนด้านความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวอังคารโคจรเล็งลัคนา โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีพิจิก แปลว่าเจ้าชะตามักจะได้เจอคู่ มีโอกาสเจอกับคนต่างชาติ การที่จะมีรักทางไกลนะคะในช่วงนี้ ส่วนคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจมากๆเลยในรอบ2ปีก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของคนโสดนะคะ ดังนั้นถ้ามีใครเข้ามาคุยในช่วงนี้ไม่ต้องคิดนานเลยนะคะ รีบสานสัมพันธ์ทันที ส่วนคู่ไหนที่มีปัญหากันนะคะ ให้ใช้จังหวะเวลานี้นะคะ ต้นเดือนมกราคมในการเข้าไปขอคืนดี หรือว่าเข้าไปขอปรับปรุงแก้ไขความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นก็ได้นะคะ ดาวศุกร์ถอยหลังค่ะ บางครั้งบางคราวคนรักเก่าแฟนเก่าก็อาจจะวนกลับมาให้ได้เจอกันในระยะนี้ด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ